ごめんね、素直じゃなくて、夢の中なら言える。思考回路。
สวัสดี YouTube และผู้ชมกันดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Wasabi Piece 2กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนหาของทั้งหมดในเกมเลยนะฮะแล้วก็จะมารีวิวให้ดูด้วยว่าพลังมันเป็นยังไงนะฮะนี่ครับพวกค้อนพวกดาบอะไรต่างๆเดี๋ยววันนี้จะมาสอนให้ดูว่ามันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่จะมีกด game pass และพบพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัส Blox Fruits และ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เริ่มตั้งแต่อันแรกเลยอันแรกก็คือนี่เลยฮะร้านสุ่มผลปีศาจราคาจะอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับเนี่ยก็สามารถสุ่มจากตัวนี้ได้เลยนะครับก็จะมีผลตีนหมีผลไฟผลโดนัทที่เราได้กันบ่อยๆนะครับเนี่ยก็จะมีผลโดนัทผลไฟนะครับแล้วก็มีผลพาวนะครับนะก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแบบรวดเร็วนะฮะเอาแบบรวดเร็วทันใจเพราะว่าวันนี้ของมันน่าจะมีเยอะนะครับผลพาวครับก็ท่าแรกเลยก็คือนี่เลยเป็นการยิงตีนหมีออกไปท่าที่2ว่าไง เป็นการยิงแบบรัวๆอันที่3เป็นการยิงแบบอย่างนี้ระเบิดด้วยนะแล้วก็อันที่4เป็นการยิงพลังสีแดงออกไปนะก็ผ่านออกไปแล้วฮะแล้วก็นี่ก็คือพลังผลตีนหมีอ่ะต่อไปฮะก็คือผลอะไรผลไฟ ไม่รู้ว่ามีแค่ทั้งหมดกี่ผลนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนผลจะมีแค่3ผลนั่นเนี่ยนะผลไฟก็จะมีทั้งหมด4ท่าแต่ว่าท่าแรกเลยคือหิ่งห้อยเพลิง ส่วนท่า2คือไม่มีอะไรออกมาฮะนะส่วนท่า3คือสาวอาคีส่วนท่า4ก็ไม่มีอะไรออกมาอีกแล้วฮะก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่านะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลอื่นกันดีกว่า ตอนนี้ก็เหลือผลโดนัทครับก็มีทั้งหมด3ผลนะซึ่งผลโดนัทกินไปแล้วตัวแตกด้วยนะฮะ นี่ กินเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็มีทั้งหมด4 skill ท่าแรกเลยก็เป็นการยิงหมัดโมจิไฟ นี่ ส่วนท่า2ก็เป็นท่านี้เป็นการเหวี่ยงเซ่ไปล็อกศัตรูนะครับมันจะเหวี่ยงแล้วก็ทุบใส่ศัตรูครับแล้วก็ท่า3ก็โดดทุบ นี่ฮะส่วนท่า4ว่าไงท่า4เป็นการใช้หมัดแบบรัวๆนี่ฮะนี่ก็คือผลโมจิแล้วก็ผลทุกผลในเกมเลยไม่รู้ว่าจะมีผลอื่นหรือเปล่าผมก็สุ่มได้แค่3ผลนะฮะอ่ะก็ต่อไปฮะก็คือดาบซูซุยเดี๋ยวจะมาสอนหานี่ก่อนเลยครับก็คือดาบซูซุยฮะการฟันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> นะ นี่ฮะนี่คือการฟันนะฮะ โอเคส่วน skill ฮะท่าแรกเป็นการพุ่งนี่ฮะเป็นการพุ่งออกไปข้างหน้าครับแล้วก็ท่าสองเป็นการยิงขึ้นครับนี่เป็นการยิงขึ้นแบบนี้เลยฮะทะลุไปโดน2ตัวเลยนี่ฮะท่าแรกเป็นการพุ่งครับแต่ไม่รู้ว่าจะพุ่งโดนหรือเปล่านะฮะนี่ก็คือดาบซูซุยครับซึ่งวิธีหานะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดภาพสวยก่อนนี่ก็เปิดแล้วดีกว่าอ่ะวิธีหาให้เราเนี่ยช้างมันหันไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็หันไปตรงเนี้ยเกาะแรกนะครับแล้วเราก็เดินไปข้างหน้าครับ พุ่งไปข้างหน้าเนี่ย มันจะมีเกาะที่รูปทรงเหมือนหินใช่ไหมมันจะอยู่ข้างกันเลยครับมันจะเป็นเกาะที่มีเสาเยอะๆมีเสาอยู่ประมาณ6เสาหรือว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ประมาณ 7-8 เสาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีบอสโซโลให้เรามาตีบอสโซโลตรงนี้ นะวิธีตีก็หาผลปีศาจที่ยิงไกลได้โจมตีไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากเร็วใช้ค้อน hammer ครับ ค้อน hammer นี้สามารถไปซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันซื้อที่ไหนนี่อันต่อไปคือค้อน hammer นะครับค้อนอะไรเนี่ย Dog Hammer นะครับนี่ฮะ Dog Hammer ก็มี1 skill ครับก็คือท่านี้ เป็นการยิงคลื่นนะครับยิงไป2อันนะครับแล้วก็การทุบนะครับ นี่เป็นการทุบนะครับซึ่งมันดีมากเลยนะครับสำหรับอาค้อนอันนี้นะครับมันแรงด้วยนะ นี่เลยมันจะขายอยู่ที่บริเวณข้างหลัง มันจะอยู่ข้างๆกับเกาะช้างอ่ะนะ ให้เราไปที่ข้างๆเกาะช้างเลยครับ เนี่ยมันก็จะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้ที่มีจรวดนะคุณผู้ชม ค้อน hammer นะครับสามารถมาหาได้ที่ตรงนี้เลยครับ นี่เลยนะครับนะโอกาส drop อยู่ที่ 10% นะครับก็คือเราต้องมาตีบอสตัวนี้นะซึ่งไม่รู้ว่าใช่อันเดียวกันหรือเปล่านะฮะนี่แต่มันเก่งนะครับมันเก่งมากเลยนะฮะ ก็นี่ครับมันจะอยู่ข้างช้างเลยครับเกาะตรงนู้นเลยครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูอันที่อยู่เกาะนี้ด้วยนะก็คือหลังเนี่ยหลังจรวดมันจะมีของขายนะคุณผู้ชม หลังจรวดนะครับเนี่ยก็ซึ่งจรวดก็สามารถตีได้นะครับแล้วก็มันจะ drop XD ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ฮะก็เราทำการซื้อก่อน ซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปนี่มันจะเป็นอันนี้ มันจะเป็นกล่องอันนี้นะคุณผู้ชมนี่ฮะเราก็กดเข้าไปครับปึ๊บ นี่มันจะได้ขวานออกมาฮะนี่ฮะขวานนี้ก็การทุบเหมือนกันครับทุบเหมือนค้อนเลยแล้วก็นี่ฮะ skill เป็นการยิงดวงจันทร์นะครับส่วนตัว X ตัว X คือเป็นการยิงจรวดปู้ออกไปฮะโอ้โหอย่างจ้าบ เท่โคตรจ้าบฮะเนี่ยก็มาซื้อได้ตรงนี้นะครับมากดสุ่มเอานะครับราคาการสุ่มจะอยู่ที่2,500,000นะครับนะก็ถือว่าราคาแพงเอาเรื่องนะฮะอ่ะโอเคตรงนี้มันจะมี XD drop ด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่ง XD มันคืออะไรไม่รู้นะผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะนะครับโอเคโอกาส600,000 เบลลี่เหรอ600,000 เบลลี่ drop ตีตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยนะ600,000 เบลลี่อ่ะเอาเป็นว่าเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่า เอาละครับก็อันต่อไปก็คือเผ่าปลาฉลาม V4 นะครับก็คือมันจะอยู่ที่เกาะตรงเนี้ย มันจะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมให้เราไปที่เกาะหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็เตรียมตังค์ไว้เยอะๆเลยเพราะว่ามันอาจจะ drop ยากนะฮะโอเค มันจะมีทางเข้านะครับนี่ทางเข้าแล้วก็ข้างในจะมีฉลาม ซึ่งเราสามารถเสีย40 Robux ซื้อได้เลยแต่ว่าใครที่ไม่อยากเสียก็ฟาร์มตังค์มาสุ่มราคาการสุ่มจะอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะครับนี่ได้มา2อันก็เป็น orb แบบนี้เลย นะ นี่ฮะมันจะเป็นเผ่า V4 ครับแล้วก็กดไปที่ช่องแล้วก็กดคลิกจอมันก็แปลงร่างทันทีครับนี่ เย็ดขี้แปลงร่างเป็นปลาฉลามนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะเพิ่มเลือดเป็น 50,000 เลยนะครับโอ้โหโคตรเยอะ ส่วนเคลื่อนที่เร็วก็ไม่ได้เคลื่อนที่เร็วขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเหมือนจะเพิ่มเลือดอย่างเดียวนะครับมันเพิ่มเลือดเราให้เยอะมากเลยนะฮะก็นี่ก็คือเผ่าปลาฉลามนะคุณผู้ชมครับมันจะเป็นออฟแบบนี้เวลาที่เราสุ่มได้ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับต่อไปก็คือเกาะนี้เกาะนี้มีอะไรขายไหมเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับน่าจะไม่มีว่ะนะ ว่าเกาะนี้ไม่มีแบบ 100% แน่นอนนะครับเดี๋ยวดูก่อนละกัน โอเคไม่มีอะไรขายนะคุณผู้ชมเอ้ยนี่ไง มันคือ DM Box นะฮะราคาอยู่ที่ 90,000 บาทนะ ซื้อแล้วได้เลยนะฮะนี่ครับก็กดดูก่อน มันคือดาบนะดาบ Minecraft นี่เองครับนี่ฮะ เวลาถือก็ถือแบบนี้เลยนะฮะดาบเพชรนะครับ ไม่มี skill นะมีแต่ท่าฟันนะ ท่าฟันล้วนๆนะครับไม่มี skill เลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ายังมีอะไรหลงเหลือไหมผมก็ลืมเช็คเกาะนี้ด้วยไงนะฮะ โอเคไม่น่ามีนะคุณผู้ชมอ่ะ ก็มีแค่ดาบเพชรนะเกาะนี้นะคุณผู้ชมครับ เอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูอาวุธชิ้นต่อไปนะฮะก็มันจะอยู่ที่เกาะเห็ดหน้าเกาะเลขเลยนะฮะหน้าตาเกาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะอาจจะมีเห็ดแล้วก็ข้าวโพดด้วยแล้วก็มันจะมีตรงนี้ นี่มันจะมีให้สุ่มนะครับก็คือสุ่มเคียวราคาอยู่ที่1 ล้านบาทนะครับนะก็ทำการสุ่มไปแล้วฮะนี่ครับก็นี่ฮะได้แล้วฮะโอ้โหนะก็จะเป็นกล่องสีเหลืองแบบนี้เลยนะฮะอ่ะกดเข้าไปฮะ มันจะเป็นเคียวสีแดงแบบนี้ นะเคียวสีแดงแบบนี้เลยนะฮะนี่เวลาฟันก็จะเป็นแบบนี้ การฟันนะครับ แล้วก็ skill มันจะไม่มีนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากแต่มันฟันไวมากดูดิ ฟันยังไวนะฮะแล้วก็เกาะต่อไปฮะที่จะมาสอนหาก็คือเกาะนี้นะครับเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะที่มีหลังคาสีสันเลยนะฮะก็ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะเห็ดเลยนะครับ มาที่ตรงนี้ก่อนเลยฮะตรงกลางครับ ตรงกลางครับมันจะมีแบบว่านี่เหมือนเป็นแท่นอัญเชิญครับ มันจะเป็นแท่นอัญเชิญแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มันจะมี NPC ตัวนี้ NPC ตัวนี้มันจะขาย orb นะฮะมันจะขาย orb pink ราคาอยู่ที่2 ล้านบาทนะฮะ2,500,000 บาทเนี่ยมันจะเป็น orb แบบนี้เลยนะฮะและจากนั้นเราก็เอา orb เนี่ยนะเอา orb ของเรานะมาทำการเชิญบอสปุ๊บบอสมันก็จะเกิดตรงนั้นให้เราตีบอสนะฮะพอมันตายเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสได้ไอ้กล่องสีฟ้านะเอ้ยสีชมพูดีนะนะแล้วก็โอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมตีครั้งเดียวผมได้เลยนะครับมันจะเป็นกล่องแบบนี้แต่บอสตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกนะฮะสำหรับคนที่มีค้อนนะบอกเลยว่าสบายนะครับมันก็จะเป็นฟอเรติโนแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเป็นอะไรนี่เลยฮะมันคือดาบฟอเรติโนสีชมพูเลยนะ เวลา X ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็การฟันการฟันนี่การฟัน นี่คือการฟันนะครับโอ้โหอย่างเท่ <laughs> นะแล้วก็ skill ของมันนะครับท่าแรกก็เป็นการทำอะไร นี่ฮะเป็นการปาดอกไม้ครับเวลาที่เราเดินไปใส่ดอกไม้มันก็จะเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ นี่ผมก็มารีวิวครั้งแรกนะเพราะว่าของแต่ละชิ้นมันต้องหาแบบสดๆนะฮะเวลาที่เราเปลี่ยนดาบอันเก่ามันจะหายไปนะครับก็เลยยังไม่เคยได้ลองดาบนี้นะฮะ นี่มันจะเป็นการปาดอกไม้แล้วก็เคลื่อนที่เร็วนะครับโอ้โหอย่างเร็วฮะแล้วก็ท่าสองว่าไงฮะท่าสองนี่น่าจะยิงขึ้นไงตามที่ว่านั่นไงตามที่คิดไว้เลยนะฮะยิงขึ้นนะครับ นี่ถ้าใครมีค้อน hammer จะตีสบายเลยฮะนี่ครับ แต่ว่าดูดาบนี้ก่อนมันก็ฟันไม่ค่อยจะเร็วเท่าไหร่นะ มันก็ฟันไม่ได้แรงอะไรมากเท่าไหร่หรือว่าผม ต้องฆ่าตัวตายก่อนนะเวลาเปลี่ยนดาบต้องฆ่าตัวตายนะถึงจะมี damage ดาบนะฮะเดี๋ยวผมจะขอดูให้ทั่วก่อนนะว่ามันจะมีอาวุธชิ้นไหนเพิ่มหรือเปล่านะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเกาะที่อยู่ข้างเกาะเห็ดนะฮะมันจะมีของขายอยู่ก็คือชุดเกาะนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าชุดเกาะอะไรนะครับนะก็ซึ่งมันจะขายอยู่ข้างๆเกาะเห็ดก็คือเกาะที่มีหลังคาสีแดงสีเหลืองสีดำนะฮะโอเคเราก็เดินทางไปที่เกาะนั้นเลยนะครับ เดินไปเลยเดินทางไปเลยโอเคนะครับ นี่ฮะนะซึ่งมันจะอยู่ข้างหลังเกาะตรงนี้เลยครับมันจะเป็นชุดเกาะราคาอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย35 ล้านบาทนะครับซึ่งมันซื้อมามันก็จะเป็นกล่องนะครับนี่มันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับไม่ใช่นี่มันจะเป็นผลไม้ปีศาจ นะจะเป็นผลปีศาจแล้วก็กดกินเข้าไปมันก็จะเป็นลูกสีเขียวอย่างนี้นะครับ เป็นลูกสีเขียวแบบนี้นะคุณผู้ชมครับซึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าเก็บใส่กระเป๋าได้หรือเปล่า เฮ้ยทิ้งก็เสียดายว่ะโอเคนี่ฮะ ไอ้นี่ฮะนี่อันนี้คือแบบว่าพอเราได้มาแล้วเราก็สามารถกดได้ไปได้เลยนี่พอกดไปแล้วมันจะได้เลือดประมาณ100,000ก็เลยทีเดียวเชียวโอ้โหเนี่ย มันเป็นชุดเกราะอะไรไม่รู้อ่ะเพิ่มเลือดได้ด้วยฮะดูดิโคตรเปก <laughs> นะคือมันล่องหนได้อะดูดิฮะ เอาละครับก็นี่ก็คือหมวกราคา35 ล้านบาทนะครับเพิ่มเลือดมา100,000ก็ถือว่าดีเลยนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะฮะก็คือดาบของแชงคูดนะครับซึ่งดาบของแชงคูดเนี่ยเราต้องไปหาถ้วยรางวัลก่อนนะครับหรือว่าถ้วยแชมป์หรือว่าถ้วยคัพนะเราต้องไปหาถ้วยคัพเดี๋ยวจะบอกว่าถ้วยคัพมันเกิดตรงไหนแล้วก็มันเกิดยังไงแล้วหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะซึ่งถ้วยคัพนะครับผมกลับมาที่เกาะแรกก่อน หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้เราต้องไปหาชิ้นนี้มาก่อนอย่างแรกเลยนะครับถ้วยคัพนะครับมันจะ drop ใต้ต้นไม้นะคุณผู้ชมทุก30นาทีเนี่ยเข้าเกมมา30นาทีมันจะเกิดครับเกิดแบบ 100% นะเกาะไหนที่มีต้นไม้มันจะเกิดมา1อันนะฮะ แล้วก็หาดูเลยจะมีเกาะเลขเนี่ยแล้วก็มีเกาะตรงนั้นน่ะไอ้นะไอ้เกาะที่มันเป็นบอลสีฟ้าแล้วก็เกาะแมกมาเกาะที่มีแฮนค็อกนะฮะเกาะเห็ดไม่แน่ใจแล้วก็เกาะไอ้ที่มันเป็นบ้านหลังสีแดงสีเหลืองสีดำดำนะครับก็ให้เราหาถ้วยครับนะครับ30นาทีจะเกิดนะครับพอเราเจอแล้วเราก็ไปเกาะที่อยู่ข้างๆกับเกาะเห็ดนะครับเนี่ยเราก็พุ่งไปเลยฮะ พุ่งไปเลยเราจะเจอกับเกาะก้อนหินแบบนี้ นะ มันจะเป็นเกาะที่มีก้อนหินแบบนี้เราก็เดินทางไปที่นั่นนะครับ โดตรงไปแล้วครับ นี่นะนี่คือเกาะที่มีแชงคูนะครับแต่ว่าตอนนี้บอสยังไม่เกิดมานะซึ่งเราต้องเอาถ้วยรางวัลเนี่ยเอามาเชิญบอสตรงนี้นะครับเอามาเดินชนได้เลยบอสก็จะเกิดทันทีครับนี่ครับเป็นบอสแชงคูตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องขอเวลาตีซะหน่อยนะซึ่งบอสแชงคูเนี่ยมันเก่งนะมันยิงไฟได้นะต้องระวังด้วยนะครับก็ดูซิว่ามันจะ drop ให้ผมเลยหรือเปล่านะครับตีไปเรื่อยๆอดทนอดกั้น โอ้โหคุณผู้ชมครับ drop ด้วยฮะนี่ฮะจะเป็นกล่องสีเหลืองสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหนะตื่นเต้นว่าจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งบอกเลยว่า skill มันน่าจะเป็นแบบว่าโอ้นี่คือดาบนะคุณผู้ชมดาบอย่างใหญ่เลยฮะแต่ skill มันก็จะเป็นการยิงคลื่นนะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะไปดูในคลิปมาครับเฮ้ยแต่ทำไมมันเป็นคลื่นแนวนอนวะเนี่ย <laughs> ปกติมันจะเป็นแนวไปข้างหน้าเนี่ยนี่เป็นแนวนอนเฉยเลยว่าเฮ้ยสแปมได้ด้วยนะเหมือนค้อนเลยค้อนก็สแปมได้นะคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยสแปมได้นะไม่รู้ว่าดาบฟอร์เรนสแปมได้ไหมผมก็ไม่ได้กดตรงช่องนี้ครับแต่ถ้าเกิดด้วยคีย์บอร์ดธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ออกมานะแต่ถ้าเกิดตรงนี้กดตรงนี้มันจะออกมาครับเนี่ย โอ้เท่เท่เท่เลยเท่เลยใช้ได้ใช้ได้ครับโอเคก็มีประมาณนี้เลยสำหรับดาบเซเบอร์นะครับนะก็ซึ่งเป็นดาบที่ใหญ่มากแต่ว่าการฟันครับ จะเป็นการฟันแบบนี้ <laughs> เท่อยู่ ก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดล้นไปหรือว่าพูดไม่ค่อยชัดพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยพอดีว่าผมกำลังอั้นขี้อยู่นะฮะซึ่งผมก็ต้องขอตัวลาไปขี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณผู้ชมครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า